ไม่ เอาเปิดดิเปิดเลย
ไปไหน
ไม่มีอะไร ไปออกไปเลยลุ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 ยไปเลยไปเลย ไอ้นี่เนี่ยมึงจะดูทำไมอ่ะนี่ คือพอเราเปิด พอเปิดประตูทีไรไอ้เหี้ยนี่ก็ผวาทุกทีเลย ไม่ต้องกลัว
เปิดก็บอกดิ
อุ้ยกล้องอยู่ข้างหน้ากู มึงอย่าไป
อะไรดูดิ
ไม่มีอ่ะ
จะไปไหน
เดี๋ยวกูขี่เพื่อน
เอาผม
มึงเป็นอะไร
อีบอลอยู่ข้างใน
เออกูก็จะช็อกเหมือนกันติดถ้อยไง เออ โอ้ย เดินเข้าไปเฮ้ย ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
เฮ้ย
นิกอย่า
เฮีย
นิก พานมันขยับนิก
ใช่
จับจับ ต้องวิ่งวิ่ง เอาตีอย่าไปกลัวตีแกเขาเอามาให้เราหรืออยากได้อะไรหรือเขาอยากได้สังฆทาน
เฮีย
อย่าเลือกอยากได้สังฆทาน เฮ้ย มึงจะเป่าอีก
จะปิดทำไมจะเป่า
มึงจะเปิด
เข็มไหม เฮ้ย
อ้าว แม่งเปิดมาก็เจอไม้กวาดเลย
เห็นไหม
ดูแม่งเลยเฮ้ย
โว้ยเปิดก็ไม่บอกร้อนหัว
มันไม่มีอะไรเข้าใจไหม
ว้าว เยี่ยเยี่ย
ไอ้นี่นี่นี่อยู่ใจอยู่ใจอยู่ใจ
เยี่ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกุมารตีไอ้นี่อยู่ใจ เฮ้ย
เยี่ยเปิดดิเออ
เฮ้ย อย่าตีไอ้นิก ไอ้นิกลุกเลยลุกเลยกูบอกแล้วอย่าไปท้าทาย
ใช่เหรอ
ใช่ มึง
เฮียยืนอยู่นี่
กูไม่ได้ยุ่ง กูไม่ได้ยุ่งเลย ไอ้นิกมึงระวังเลยมันตีมึงแล้ว
ใช่เหรอครับ
ใช่ดิเอาไอ้นี่เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ยกูอยู่ตรงนี้เลยด้วยซ้ำนี่
ใช่เหรอครับพี่เพื่อน
กูเห็นกับตาขาดตีหัวมึงอะ
ทำไมเฮียจ้องไม่ช่วยผม
กูไม่ได้ยุ่งเลย ก็กูบอกแล้วเฮียนิกมึงอย่าไปกวนตีน้องมัน กูบอกแล้วกูไม่ได้ตี นี่นี่ เจอกระถากูนะโมตัสสะนะโมอะไรวะลืมลืม
<laughs> เออเออเออเป็นไงเป็นไง
ขอบ
แตกเคียว
ขอบ
แตกเลย มันแตกแล้ว
ขอบ
มันแตกแล้วเมื่อกี้นี่ เอ้าเอ้าเคียว ผมไม่ได้ทำดูดิมือจับไปสายอยู่ ผมไม่ได้ผมจ้องกล้องอยู่ผมจ้องกล้องอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มึงท
เอาหัวแตก หัวแตกครับ
ำขอบขาดเต็มๆเลยไอ้โน้ยเหี้ยเมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึง
ผมไม่ได้ทำ
เมื่อกี้มึง
เฮีย
ไหน
เฮีย
ไม่เอาแล้ว
เฮียตีเฮียตี
มัน เมื่อกี้มึง
เฮียตีเฮียตีผม
มึง ไม่ใช่มึงอะตีกูกูไม่ตีมึงเลย ไอ้นี่นี่เอาคืน ใช่ไหมพี่ไอ้นี่มันตีผมใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ยกูแขนกูตึงว่ะ
โอ้โห
เพื่อความปลอดภัย
กันเลยเหรอ
ภัย
กันเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่
ตอนที่นี่ ไม่อยู่
ไอ้เด็กไอ้เหี้ยเนี่ยถาดอยู่ในมือหลักฐานชัดเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เลยนี่มือมึงถือถาดอยู่ไอ้นี่
เหี้ยเอ้ยมึงโยนความผิดให้กู
มึงมึงหนีไม่พ้นไอ้เด็กกันลบ มือมึง มึงเล่นกูแรงไอ้เหี้ยกูเจ็บ มือมึงไม่ทิ้งถาดเลย นี่
ไม่ใช่ผม
หลักฐานคามือไอ้นิก
นี่แหละมันยุบจากฉันนั่น
ไอ้ใหญ่วิ่งอย่าวิ่ง
สองข้างเนี่ยมันหยิบถาดไปดูดิ